ครับ สวัสดีครับ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ครับผมวันนี้ก็มีสาระดีๆ ก็จะมา คุยมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ ในสิ่งดีๆนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นในเรื่องของ กึ่งการเกษตร กึ่งการแพทย์นะครับ ก็เป็นเรื่องของโรค ไข้หัดแมวนะครับ ไข้ไวรัสหัดแมว ก็เกริ่นก่อนว่าผมมีแมวทั้งหมดที่เลี้ยงไว้นะครับ3ตัวนะครับ ตัวหนึ่งตัวแรกแล้วก็ตัวที่2ตาย เพราะว่า ติดเชื้อนะครับ แล้วก็ตัวที่3ก็ติดเชื้อนะครับ ก็พาไปหาหมอ ก็คือติดเชื้อ เยอะมากร่างกายไม่ตอบสนองต่ออะไรแล้ว แล้วก็อาการก็คืออาการของ หัดแมวนะครับ ก็คือเบื่ออาหาร แล้วก็เขาก็จะ อยู่กับที่ นั่งอยู่กับที่ แล้วก็มีน้ำลาย ออกตามปากนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ ก็ผมก็ หลังจากที่2ตัวตายไปตัวนี้เป็นตัวที่3ซึ่งติดเชื้อจาก2ตัวนะครับ <coughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ที่บ้านมี ฟ้าทลายโจรครับ ฟ้าทลายโจร ผมก็นำฟ้าทลายโจรมาต้มนะครับ แล้วก็ผสมกับ โอวัลติน แล้วก็เกลือแร่สำหรับสัตว์นะครับ ผมก็ ให้กิน เช้าเย็นนะครับ ใส่ชิลลิ่ง สำหรับฉีดยา หลอดใหญ่นะครับ ก็ให้กินเช้าเย็น ไอ้สองตัวแรกนะครับ ก็อาการ เริ่มเป็นอาการแล้วก็วันที่1วันที่2วันที่3ก็ตายนะครับ ตัวนี้ติดเชื้อมา1 2 3 4 4 5 วัน หลังจากวันที่2นะครับ ผมก็ได้เริ่มให้ ไอตัว ฟ้าทลายโจรนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมทำไว้นะครับ ฟ้าทลายโจร นี่ครับผมใส่ซิลลิ่งไว้เรียบร้อยก็ รอที่ต้องให้มีคนมาจับอีกหนึ่งคน แล้วก็ทำการ ป้อนยาเขานะครับ ก็ลักษณะการป้อนนะครับ ก็ ผมก็จะให้ประมาณ10 ซีซีนะครับ ตัวนี้ น้องเหมียวของผมมันกินวันนี้เพิ่งกินอาหารได้นะครับ ผมก็ไม่ผสมโอวัลตินนะครับ แต่2วันก่อนเขากินอาหารไม่ได้ คือเนื่องจากพวก ลิ้นกระด้างปากกระด้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขากินอาหารไม่ได้ผมก็เลยผสมโอวัลตินแล้วก็เกลือแร่ให้แต่วันนี้เขากินอาหารได้นะครับผมซื้ออาหารแมวมาให้เขาเขาก็กินได้นะครับแต่ผมให้กินไม่เยอะเนื่องจากระบบ การย่อยเขาอาจมีปัญหานะครับ ก็ให้กินไม่มาก แล้วก็คืนนี้ก็จะฉีด ก็จะป้อน ไอตัวฟ้าทลายโจรเพิ่มนะครับผมก็จะให้ประมาณ10 ซีซีนะครับ แล้วก็ ของไอตัวของ เกลือแร่ก็ผมก็จะไม่ให้ละเพราะว่าเขากินอาหารได้ละแล้วก็โอวัลตินก็ไม่ให้ละก็จะให้ตัว ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวนะครับก็วันนี้ก็เป็นเคล็ดลับแล้วก็ เป็นเคล็ดลับมาแชร์ ให้หลายๆท่าน ได้นำไปใช้นะครับฟ้าทลายโจรผม ดึงมา1กำมือนะครับแล้วมาต้มน้ำประมาณ1แก้วนะครับ แล้วก็เราจะได้ก็ฟ้าทลายโจรเข้มข้น ก็เราเก็บใส่ขวดไว้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เราก็ดูดมาใช้ ก็ตัวนี้น้องเหมียวของผม น้ำลายไม่ยืดนะครับกินอาหารได้ กระโดดได้เข้ามาอยู่ในห้องได้ปกติถ้าเขาติดเชื้อเขาไม่สบายเขาจะไม่มาอยู่กับเรานะครับเขาจะไปหลบ อยู่ในบริเวณที่สงบแล้วก็เงียบที่สุดนะครับ วันนี้ ดีใจมากครับก็ เอามาแชร์ประสบการณ์ดีๆสำหรับท่านที่เลี้ยงน้องแมวนะครับแล้วก็ ไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำวัคซีนแล้วก็ติดเชื้อ พวกไวรัสต่างๆในตัวแมวนะครับก็ลองใช้ดูนะครับฟ้าทลายโจร วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนอกเหนือจากการเกษตรนะครับที่ผมได้ทำอยู่ ก็อันนี้เป็น เคล็ดลับดีจริงๆนะครับก็เอามาแชร์นะครับ เราเลี้ยงเขา เรารักเขาเกิดความผูกพันนะครับให้เขาตายไป มันก็เกิดความเสียใจ ครับลองไปทำกันดูนะครับนำฟ้าทลายโจร1กำมือนะครับ ต้มน้ำประมาณ1แก้ว แล้วก็ฉีดให้เขานะครับ10 ซีซีก็ผสมโอวัลตินช่วงแรกๆก็ผสมโอวัลตินผสมเกลือแร่สำหรับสัตว์นะครับเมื่อเขาหายแล้วเราก็ให้ตัว ฟ้าทลายโจร10 ซีซีเหมือนเดิมครับเช้าเย็น จนกว่าแน่ใจว่าเขาแข็งแรงดี เราก็หยุดให้อันนี้ผม ก็ อีกสัก2วันผมก็จะให้อีกสัก2วันครับเพื่อแน่ใจว่าเชื้อไวรัสในตัวเขานะครับ หมดไปนะครับ <coughs> ก็เคล็ดลับดีๆวันนี้ก็นำมาฝากนะครับนอกเหนือจากการเกษตร ฟ้าทะลายโจร อภินิหารฟ้าทะลายโจรนะครับ ไวรัสหัดแมวนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆตามที่ผมบอกนะครับ เอาไปต้มแล้วก็ เอามาฉีดเวลาเราป้อนเขา เราก็ต้อง จับเขานะครับ ให้ยกคอตั้งขึ้นนะครับ เวลาเราฉีดเข้าไปป้อนยาเข้าไปไม่ให้เขาสำลักออกมานะครับ ก็ยกคอให้สูงๆนะครับ ก็ช่วยกัน2คนนะครับ คนเดียวไม่ได้ เพราะว่าเขาจะ ตะกาย เดี๋ยวพวกเล็บพวกอะไรก็จะมาเกี่ยวทำให้เรา ติดเชื้อไปด้วย แล้วก็ได้แผลนะครับ โอเค วันนี้ก็มี ความรู้ ดีๆนะครับ ก็ผมไม่เคยทำแต่จำเป็นต้องทำนะครับ รักษาหมอไม่หาย เราก็ต้องหาวิธีที่จะต้องช่วยเขา โอเคครับ วันนี้ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงก็มี เคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของแมวติดเชื้อไวรัสนะครับ ก็ลองทำดูครับ ครับผมสำหรับวันนี้ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง สวัสดีครับ